รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมประเดิมงานแรกนะคะด้วยการลงพื้นที่ติดตามแก้ไขปัญหาผลกระทบจากโรงงานวินโพรเสสที่จังหวัดระยองโดยได้ย้ำในเรื่องของการเร่งแก้กฎหมายเพิ่มโทษโรงงานขยะพิษกระทำความผิดพร้อมตั้งกองทุนหลักประกันเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบค่ะ นายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเดินทางไปติดตามการแก้ไขปัญหาผลกระทบจากโรงงานเก็บกากสารเคมีวินโพรเสสจำกัดบ้านหนองพะวาตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ซึ่งนี่เป็นการลงพื้นที่งานแรกนะคะหลังจากที่เข้ารับตำแหน่งค่ะ โดยได้เข้าไปตรวจในพื้นที่ของโรงงานและอาคารเก็บสารเคมีที่ถูกไฟไหม้ตรวจดูจุดน้ำไหลผ่านและบ่อดักน้ำเสียของโรงงานก่อนจะไปดูความคืบหน้าการผันน้ำเพื่อป้องกันน้ำสารเคมีไหลเข้าพื้นที่ชาวบ้านและพื้นที่เกษตรกรรมและร่วมรับฟังปัญหาจากชาวบ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่อบต.บางบุตรค่ะ โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้เปิดเผยว่าตนเองนั้นตั้งใจจะต่อสู้กับขยะพิษอย่างจริงจังตั้งแต่ก่อนเข้ากระทรวงโดยเขียนคติประจำใจในการทำงานเพื่อเตือนสติตัวเองในระหว่างที่ดำรงตำแหน่งว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นจะปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้โดยส่วนตัวพยายามจะส่งสัญญาณให้ชัดว่าได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้และยินดีร่วมมือกับทุกฝ่ายเพื่อแก้ไขปัญหา โดยสิ่งที่จะต้องเร่งทำเลยนั่นก็คือ หนึ่ง แก้กฎหมายใหม่เพิ่มโทษโรงงานขยะพิษที่กระทำผิดซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการปรับแก้พรบโรงงานเพราะที่ผ่านมาโรงงานนั้นอาศัยช่องโหว่ของกฎหมายยอมเสียค่าปรับหลักแสนเพื่อแลกกับผลประโยชน์หลักพันล้านบาท ข้อที่สองนะคะตั้งกองทุนเป็นหลักประกันโดยรวบรวมเงินจากผู้ประกอบการที่ประกอบกิจการในลักษณะแบบนี้เพื่อมาเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากภาคอุตสาหกรรมและเป็นทุนบริหารจัดการหากเกิดกรณีดังกล่าวขึ้นโดยไม่ต้องเป็นภาระงบประมาณของรัฐบาลและข้อที่สามค่ะการรวมศูนย์การกำจัดขยะรีไซเคิลหรือตั้งนิคมอุตสาหกรรมรับกำจัดขยะพิษโดยเฉพาะขึ้นมาเพื่อให้ง่ายต่อการควบคุมดูแลซึ่งถ้าทำได้ทั้งหมดทั้งสามข้อนี้ปัญหาก็จะไม่เกิดขึ้นอีกส่วนที่เกิดขึ้นแล้วก็จะหยุดเพียงเท่านี้ส่วนการแก้ไขปัญหาวินโพรเสสนั้นเบื้องต้นได้พูดคุยกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมแล้วจะมีการเร่งขนอลูมิเนียมดรอสที่อยู่ในถุงบิ๊กแบ็กในโกดังของโรงงานออกไปให้หมดและช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนหลังโกดังที่ได้รับผลกระทบจากไฟไหม้พังและรั่วซึ่งก็จะมีการกันไม่ให้น้ำไหลผ่านกองอลูมิเนียมดรอสเพื่อไม่ให้เกิดกลิ่นเหม็นกระทบกับชาวบ้านและกันไม่ให้น้ำจากโรงงานไหลออกไปข้างนอกด้วยซึ่งตนก็จะลงพื้นที่มาติดตามการแก้ไขปัญหาอย่างใกล้ชิดต่อไป
ผมตั้งใจเลยว่าสิ่งที่ต้องเร่งทำเนี่ย แน่นอนหนึ่งนะครับมันต้องแก้กฎหมาย ไอ้ของเดิมเนี่ยมันแรงไม่พอหรอกครับ จะมีโทษแค่ เฉพาะปรับเนี่ย ไอ้ผลประโยชน์ที่อยู่ในวงการเนี่ยมันมหาศาลมูลค่ามหาศาลปรับไปเป็นสิบปีสิบชาติ เขาก็ไม่กลัว ไม่กลัวแน่นอนเพราะว่า ดูที่ทำสิครับปล่อยจนเป็นแบบนี้แต่ว่าแลกเปลี่ยนความคิดกันว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่เราจะสร้าง พื้นที่เช่นเป็นนิคมเฉพาะ สำหรับการกำจัดขยะ เดี๋ยวนี้ เศรษฐกิจเปลี่ยนไปแล้วนะครับไอ้เรื่องการกำจัดขยะแน่นอนเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องชีวิตของประชาชนแน่นอนสำคัญแต่เป็นธุรกิจใหม่ ก็ต้องมีนิคมอาจจะนิคมรีไซเคิลที่รวบรวมเอาขยะทั้งหมดในระยองเนี่ย เป็นส่วนใหญ่เลยของประเทศนะครับรวบรวมไปกำจัด ในที่ที่รวมศูนย์ในที่ที่มี มีศักยภาพมีประสิทธิภาพในการกำจัดและทำอย่างถูกต้องควบคุมดูแลง่าย